เป็นข้อมูลให้กับ
คุณผู้ชมเนาะ
ประชาชน
ค่ะ
ที่ใช้บัตรทองสปสช.เดี๋ยวนี้นี่อำนวยความสะดวกกันมากเลยนะ
มากมากมากจริงๆพี่หนอม
ผม นี่ประเทศไทยเราควรจะชมกันบ้างเหมือนกันก็ดีบ้างนะผมว่าชมกันบ้างก็ได้นะ
มีรู้สึกว่าเราเป็นคนไทยนี่เราโชคดี
ใช่ ถ้าเทียบกับ ใครมีญาติอยู่เมืองนอกก็ลองถามเขาดูก็ได้ว่าเวลาเจ็บป่วยไปหาหมอถ้าไม่นัดได้ไปไหม ได้เข้าโรงพยาบาลไหม
เขาถึงไหมกันนะ
อย่าว่าแต่โควิดเลยนะ
<laughs> โรคทั่วไปเล็กๆน้อยๆบางทีก็ยังยากนะ
ใช่ ของเราเนี่ยนอกจากว่า มีอาการเล็กๆน้อยๆก็ไปหาหมอไปแล้วก็ฟรีอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ
มีบัตรทองก็ไม่ต้องจ่ายมีประกันสังคมก็ไม่ต้องจ่าย
ถูกค่ะ
มันอาจจะไม่ดีเลิศประเสริฐศรีนะแต่ว่านี่คือสิ่งที่ รัฐบาลไทยประเทศไทยเราจัดให้เป็นบริการสาธารณสุขแล้วมันตัดปัญหาทั้งปวงว่าต่อไปนี้ถ้าเจ็บป่วยแล้วไม่มีเงินรักษาบัตรทองรักษาฟรีมีประกันสังคมประกันสังคมก็รักษาให้
อืม ใช่ค่ะ ตามสิทธิ์เลย
รับราชการก็พ่อแม่ลูกเมียก็ได้
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยเราถ้าเรามองในแง่ว่า
ก็ครอบคลุมนะครอบคลุมนะพี่หนอม
เนี่ยคือสิ่งที่รัฐจัดให้ มันก็เลยตัดภาระค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลออกไปได้ส่วนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะได้เอาเงินไปใช้ในส่วนอื่นแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราอยากจะรับผิดชอบอยากจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นก็อาจจะไปใช้บริการเอกชนบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ฐานานุรูป
คุณผู้ชมถ่ายรูปไว้เลย ใช่ค่ะ
นะครับนี่ล่าสุดสปสช.บอกว่าไงน้องมี่
สปสช.บอกว่าเจ็บป่วยเล็กน้อยรับยาที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นค่ะ
ครับ
ร้านยานี้นะคะขั้นตอนการรับบริการมี2รูปแบบคุณผู้ชมแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะคะคือ1คนไข้ที่ติดต่อสายด่วนสปสช.เนี่ยโทรไปเลย1330 ข้อ2ดูรายชื่อร้านยาใกล้บ้านที่เข้าร่วมโครงการเข้าไปเว็บไซต์ง่ายๆคุณผู้ชมไม่กี่ตัวนะ
ครับ ครับ
www. คือจุดเนี่ยแหละค่ะ
เนี่ยสแกน QR code ได้เลยเนี่ย
nhho.go.th นะคะหรือว่าสแกน QR code
เอามือถือถ่ายไว้ได้เลยนะแล้วก็ถึงเวลาก็สแกน
ดูรายชื่อ
QR code เด้งขึ้นมาหน้าจอ
ค่ะ หรือคุณผู้ชมไปร้านยาสังเกตสติกเกอร์นี่เห็นไหมคะ
ครับ
สีขาวกับสีเขียวเป็นรูปเหมือนยิ้มนะพี่หนอมรอยยิ้มนะคะร้านยาคุณภาพของฉันให้บริการการเจ็บป่วยเล็กน้อย
ปวดหัวเวียนหัวปวดข้อกล้ามเนื้อมีไข้ไอเจ็บคอปวดท้องท้องผูกท้องเสียปัสสาวะขัดปัสสาวะลำบากปัสสาวะเจ็บ ตกขาวผิดปกติอาการทางผิวหนังผื่นคันมีบาดแผลความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับตา นะความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับหูด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่ก็บอกว่าจะสามารถไปใช้ ยาที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเนี่ยนะร้านยาชุมชนอบอุ่นเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
อันนี้คือเดิมเนี่ยอันนี้เฉพาะคนใช้บัตรทองนะ
ใช่ค่ะ
ย้ำว่าเฉพาะใช้บัตรทองแล้วไปรับฟรีนะ
ค่ะ
รับฟรี เดิมเนี่ยเรามีบัตรทองถ้าเรามีอาการอย่างที่ว่าเนี่ยไม่ได้มากเนี่ยแต่เราจะต้องการยามากินมาใช้มาทานมาทามาถูนะ
อืม
เราก็ต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ค่ะ
ต้องไปโรงพยาบาล ทีนี้ต่อไปนี้บอกไม่ต้องไปโรงพยาบาลน่ะมีร้านขายยาอยู่ใกล้บ้านไหม
เออ
สังเกตสัญลักษณ์นี้ไปรับยาฟรีเลยขอให้คุณมีบัตรทอง
ค่ะ อืม แล้วก็ทุกวันนี้ใช้แค่บัตรประชาชนส่วนเด็กเล็กนะคะใช้สูติบัตรนะคะคุณพ่อคุณแม่เอาสูติบัตรของลูกๆไปด้วยนะคะจะได้แบบว่าดูแลวอ่ะเข้าเกณฑ์ติ๊กแล้วก็ใช้บริการได้เลย
ครับ อืม ครับ อันนี้ดีจริงๆดีมากดีมากนี่คือบริการที่รัฐจัดให้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็เห็นว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะมีความทันสมัยมีการใช้แอปพลิเคชันมีการนี่แหละคือที่ถ้าพูดถึงความสำเร็จของรัฐบาลเขามีนโยบายรัฐบาลดิจิทัลใช่ไหม
ดีเนาะพี่หนอมเนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้ออนไลน์ใช้ปรึกษาทางการแพทย์ใช้ออนไลน์ผ่านมือถือเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกเพราะงั้นอย่าบอกว่าแก่แล้วใช้ไม่เป็นมีแต่โทรศัพท์มือถือปุ่มกดนะเปลี่ยนให้ลูกหลานเปลี่ยนให้ถ้าไม่มีเงินเปลี่ยนเดี๋ยวเบี้ยยังชีพออกมาสะสมให้หน่อย
อืม ค่ะ นะคะ
นะ
ก็คือนโยบายนี้คือนอกจากจะให้ประชาชนเข้าถึงภาครัฐเองแล้วภาครัฐก็จะได้เข้าถึงประชาชนด้วยแก้ปัญหาได้นะคะในยุคดิจิทัลนี้ค่ะ
ใช่ ครับ